สวัสดีครับพี่โสนะครับพ่อแตงโมครับชื่อจริงโสพลพัชรวีรพงศ์และลูกๆเขาให้เรียกพี่โสกันหมดเลย พ่อกับลูกเนี่ยเลี้ยงกันมาอย่างไรดูแลกันอย่างไรน้องโมเนี่ยโตมากับคุณพ่อ แน่นอนที่สุดก็ค่อนข้างจะแอบสอบ หลายๆอย่างของความเป็นผู้ชายของคุณพ่อเนี่ยไป เพราะน้องโมก็เลยจะไม่ใช่ผู้หญิงที่จะไปอ่อนหวานพูดขะขา <laughs> อะไรเหมือนกับเด็กผู้หญิงที่อยู่กับคุณแม่ หรือเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นมันก็ทำให้มีหลายคนที่ที่อาจจะไม่เข้าใจ ในตัวน้องโมว่าทำไมถึงค่อนข้างจะแข็ง หรือไม่เหมือนกับผู้หญิงโดยทั่วไป การที่เราเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติเขาก็น่าจะมีส่วนช่วยให้ให้ ผู้คนหรือแฟนๆทั้งหลายได้เข้าใจในตัวน้องโมได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ย นอกจากจะเขียนว่าคุณพ่อเลี้ยงน้องโมมาอย่างไร ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณพ่อ มันก็จะมามามีอิทธิพลต่อชีวิตน้องโมส่วนหนึ่งไม่มากก็น้อย แล้วก็มามาถึงรุ่นลูกเราเลี้ยงลูกอย่างไรอิทธิพลจากชีวิตของเราประสบการณ์ของเราก็เอามาถ่ายทอดให้กับลูกสาว
ค่ะสำหรับหนังสือ Pocket Book ของคุณพ่อเล่มนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์การเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวมาเกือบ สามสิบ ปีนะคะ ก็ เรื่องราวต่างๆในนั้นก็จะเป็นความผูกพันระหว่างเราสองพ่อลูก แล้วก็เหมือนคุณพ่อก็ไม่เคยมีลูกมาก่อน เป็นลูกคนเดียวแล้วก็คนแรกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการล้มลุกคลุกคลาน ในแบบของคุณพ่อใบเลี้ยงเดี่ยวโมก็จะรู้สึกว่าการที่คุณพ่อถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือเนี่ยมันน่าจะสนุก
ก็ส่วนใหญ่ในในหลักๆแล้วในหนังสือเล่มนี้ก็จะเขียนว่าตั้งแต่น้องโมเติบโตมาเล็กๆเติบโตมากับคุณพ่อ จนกระทั่งเข้าสู่วงการ ความรักของคุณพ่อต่อลูกเนี่ย บรรยายไว้ในหนังสือค่อนข้างเยอะ เอ่อมันเป็นความรักที่ เราเรารักเรารักลูกแบบ เอ่อ ไม่มีไม่มีข้อยกเว้น คุณพ่อใช้คำว่ารักแบบสุดจิตสุดใจนะ มีลูกวันแรกๆพอรู้ว่าท้องเราก็กลัวมีความกลัว จนกระทั่งวันที่เขาคลอดออกมาเราก็ ความรู้สึกเวลาที่ไปมองเด็กคนหนึ่งที่คลอดออกมาแล้วแล้วเป็นลูกเราเนี่ย ก่อนหน้านั้นเราเราเรา เรากลัวว่าเราถ้าลูกคลอดมาแล้วเราดันอายุสั้นเนี่ย ลูกจะอยู่อย่างไรในในในถ้าเขาโตขึ้น แต่ว่า ตรงนี้ต้องขอชมคุณแม่เขาที่ว่าที่ว่ากล้า บอกว่าอย่าไปกลัวตรงนั้น มีไปเลยความรู้สึกแรกที่มองเขา ก็ ก็เกิดความรักความห่วงที่ที่มาจากเหตุผลเบื้องหลังของเราเนี่ย มันมากเป็นทวีคูณที่เราเราจะต้องดูแลเขาเพราะฉะนั้นวิธีแสดงความรักเนี่ย ก็จะใช้วิธีการเขียนจดหมายให้กัน หยิบขึ้นมาอ่านปีหนึ่งผ่านไปสองปีผ่านไปหยิบขึ้นมาอ่านเมื่อไหร่ก็ได้มันก็ยังอยู่ตรงนั้น
ชื่นชมค่ะ ชื่นชมในในความสามารถของคุณพ่อที่สามารถเลี้ยงลูกมาได้จนตอนนี้ก็ ใกล้ใกล้จะถึงวัยที่คุณลูกจะต้องเลี้ยงคุณพ่อบ้างแล้ว ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ
คือวันที่เขาลืมตาขึ้นมาคือเราอยู่ข้างเขา เราจะอยู่ข้างเขา Ookbee เป็นเป็นกลุ่มที่ ที่น่าสนใจตรงที่วันแรกๆที่ได้ได้รู้จัก แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาในวงการหนังสือ Ookbee Creative Space.
Ookbee Creative Space.